ตอนนี้กินข้าวกันเสร็จแล้วกำลังจะไปเช็คอินที่โรงแรม คืนแรกเราจะเที่ยวกันในเมือง นี่ฮะ ตัวแสบตัวที่หนึ่ง นี่ครับเจ้าแม่คนที่สอง แล้วก็อันนี้เด็กหญิงเซียร่า นะฮะผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ข้างหลัง ร้านแรก เก่าแก่คือร้านอาหารสบายจิต นี่ผมทำการบ้านมา เป็นร้านโบราณของ คนกาญ โอเลี้ยง กาญจนบุรีวันนี้โชคดีครับ อากาศดีมาก ผมไม่ได้มา สิบห้าปีแล้วครับ Zingwala Nightmare.
You're gonna let everybody see that.
Yes, there's a new song called Zingwala Nightmare.
No, it's not new.
ไหนเรียแวร์ เรีย
The new song is Magarwala Nightmare.
อืม
Magarwala.
อ่ะเดี๋ยว come come one one เร็ว one one photo
อัน นี้เรียน่าอ่ะทุกคนถ่ายรูป
นี่สวนสัตว์ซาฟารีก็อยู่ข้างหน้า
ไปสวนสัตว์ เปิดใช่ไหมครับ
อ่า
เรียน่ารู้สึกยังไงคะ
ทิศทางนะไม่ได้
<laughs> มองไม่เห็นเลยนะคะ คนนี้เขาชื่อเรียน่า สวนสัตว์เปิดนะครับ
ขอบคุณครับ
We're staying together.
ก็จอดก่อน แล้วมั้ง เอาเก็บให้ยีราฟด้วย เก็บให้ยีราฟด้วย That's the bear.
These are Asian
Yeah. Bear sleeping. อ่ะ say hi. เห็นไหมครับ วิเขาบอกเลขอยู่หกเก้า อ๋อ โฟกัสโฟกัสผิดที่
Cheetah.
มันนั่งรอใครอยู่นะ
Is that a cheetah?
ใช่ชีต้าเนี่ยมันวิ่งมาอยู่เห็นปะ
แต่ว่ามัน is a
โอ้กระโดดขึ้นอ๋อไม่เป็นไรครับพี่เอาเลยครับเอาเลยครับไม่เป็นไรครับ ไม่มีดีกว่า เพราะที่บ้านผมมีแล้ววันนี้ เอาเลยครับไม่เป็นไรครับ โอ้ยมาแล้ว
ครับในโซนนี้เออเปิดกระจกเอาก็ใครเหลืออีกช่องหนึ่งยกขึ้นไปด้วยกระจกนะเอาให้สูงนะ
จะโนจะโนเรียนต้องการเกิด ไม่ต้องกลัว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  ไม่ต้องกลัว ครับไม่ต้องเกรงเสีย touch เสีย touch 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 ไฮไฮเซียราซาเรียไฮ
เสียจำได้ไหมตอนเด็กๆอ่ะ
เรามองผิดทางอยู่ตั้งนาน ตามภาษา ฮัลโหล ชอบไหมคะ
สี่สิบบาท
เนี่ยเอาเห็นไหมหันมาด้วย อุ้ยสีมันสวยเลยปะมัน
อ่ะโอเคโอเคมาไม่ไม่ไม่ต้องไปหาเขา
ใช่ จ้าเนี่ย นี่อันนี้เนี่ย
ส้มยุง โอ้โห ซิมบ้ากับส้มยุง คนคนละขั้วเลย
โอ้โหแหมอย่าเข้ามาใกล้ก้นฉัน อือฮึ โอ้โห โอ้โห ไป อ่ะเรียบร้อยครับน้องจุ๋มโชว์นะครับ
มันจะทะเลาะกันละ ผมไม่จะลองเข้าไปไหม
มันก็กินฉันเลยสิ เธอไม่
จาโนเป็นเทียจาโน
แต่แต่ให้เขาทีกันก่อนเขามีฉายาว่าเจ้าลีโอครับตัวนี้ เดี๋ยววันนี้จะทำการกัดปากจระเข้โชว์นะครับกัดขึ้นมาหมอ ชึบเข้าให้นี่ โอ้ยกมือขึ้นมาโบกมือบายบายโอ้ย ไม่ลิ้นยังอยู่ครับ
ยังอยู่ครับผม
รสชาติเป็นยังไง
เค็มๆเลย
แม่
มาแล้วค่ะทุกคน
चलो आगे आ जाओ आगे सीट आगे सीट ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย first family สวัสดีครับ โดนจับออกกำลังกายแต่เช้า ผมนอนอยู่ดีๆ โดนแม่ปลุกเลย ปีหนึ่งจะมีสักครั้งหนึ่ง
ว่า
ท่านี้
I like the bird. I do it here. I know I know.
ใครขึ้นก่อนใครขึ้นก่อนใครขึ้นก่อนเร็วๆเสียเสียเสียชนะเสียชนะเย่โอเค เรียกำลังอยากลงสระใหญ่ ก็เลยไปกับพี่สาวละ เรีย ลงสระใหญ่เลยลูก
I'm playing hide and seek. Here, I can't see me.
Where where is she? Hi.
Hi.